สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมรอบรู้ข่าวเกษตรมาแล้วนะครับวันนี้มีเรื่องล้งจีนมาฝากอีกแล้วนะฮะล้งจีนก็คือกลุ่มคนจีนที่เข้าไปรับซื้อผลไม้ถึงในสวนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทุเรียนของจังหวัดระยองจันทบุรีนะครับโดยการเข้ามาของล้งจีนเนี่ยก็อาจจะทำให้กลไกราคาตลาดเสียไปพ่อค้าคนกลางของไทยที่ไปรับซื้อก็อาจจะไม่ทันได้ผลผลิตเกรด เอ มาขายในประเทศคนไทยก็อาจจะไม่ได้กินแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศกันหมดแต่ข้อดีก็คือเกษตรกรก็จะได้รับเงินในราคาเต็มๆนะครับเพราะว่าเขามีกำลังทรัพย์ที่จะจ่ายนั่นเองนะฮะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็หลายคนก็มองว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบการค้าของไทยได้นะครับมาดูที่ตลาดสี่มุมเมืองกันหน่อยนะครับปีนี้เนี่ยราคาทุเรียนคัดพิเศษเนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะคือพันหมอนทองเกรด เอ เออปีนี้ผมยังไม่ได้กินหมอนทองเลยหายากมากเลยนะครับ ราคาส่งนะฮะเอาราคาส่งนะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทจากปีที่แล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทเท่านั้นเองคืออย่างแรกเลยปัญหาภัยแล้งก็มีส่วนแล้วก็ล้งจีนมารับซื้อตัดหน้าก็มีส่วนร่วมกันด้วยนะครับผู้ค้าคนกลางพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายในตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยบอกว่านอกจากล้งจีนที่มาซื้อตัดหน้าแล้วยังมีล้งไทยที่เป็นนอมินีให้จีนมากว้านซื้อผลไม้เกรด เอ ไปเกือบหมดเลยส่งผลกระทบมากเลยทั้งแง่คุณภาพแล้วก็ราคาในขณะที่ผู้บริหารของตลาดสี่มุมเมืองคิดไม่เหมือนกันนะครับแกยืนยันมาว่าที่นี่เนี่ยไม่มีผู้ประกอบการจีนที่ทำผิดกฎหมายแฝงตัวทั้งหมดมีการลงทะเบียนอย่างถูกต้องซึ่งการเข้ามาทำธุรกิจของล้งจีนเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อพี่น้องเกษตรกรไทยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับมาดูโมเดลธุรกิจกันหน่อยตอนนี้เนี่ยการทำธุรกิจล้งนะครับที่เป็นการร่วมทุนระหว่างคนไทยกับคนจีนเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเยอะเลยเกือบเท่าตัวนะครับจาก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ รายแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตขึ้นทุกปีนะครับแนวโน้มการแก้ไขปัญหาล้งผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยทางพาณิชย์จังหวัดก็ได้ร่วมกับศูนย์ราชการส่วนงานสำนักงานที่เกี่ยวข้องนะฮะตั้งศูนย์กลางการค้าขายแล้วก็ทำธุรกิจล้งผลไม้ที่เป็นฮับเข้ามาดูแลผลผลิตและราคาผลไม้ของเกษตรกรในพื้นที่ให้มีราคาดีตอนนี้อาจจะยังไม่สะท้อนผลกระทบที่ชัดเจนนะครับในเรื่องล้งจีนแล้วก็นอมินีเนี่ยแต่ในระยะยาวหลายฝ่ายที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมองว่าจีนอาจจะกลายเป็นผู้ผูกขาดกลไกการค้าของไทยก็เป็นได้ครับสวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่